ดูท่าเดี๋ยวเขาเจ๊งไงแบบ เอ้ยเหี้ยตั้งเกมเหี้ยมาคนอื่นเห็นกูเลยอะไรเงี้ย ไปรอกันมาแล้วเพื่อนอะสวย กูนั่งอืดอยู่เลยเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
มีอะไรหนุ่ม
มึงได้กับกัน
โอ้โห
มึงรู้ไหมว่าทำไมกูทำเสียงอย่างนี้ ไปเดากูทำเสียง นะ อยู่
ทรัพยากรโดนฆ่าไปหนึ่ง ตัวมึงเตี้ยจังอะ
เนี่ยอ่านหนังสือกันเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
นะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอเปลี่ยนไปเธอคลุ้มคลั่งเธอกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะ
เธอคุ้มข้างกินทุกอย่างโจเขาชื่อ
เนี่ย ชั้นสองมีนะเดินขึ้นไปอาจเจอผีก็ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มีอะไรเปียโน
อะไร
เปียโนเปียโน อะไรเนี่ยอันนี้มาอยู่กระทะนี่
ไง
มาท่าอะไรเอาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาปลาหัวใคร
เออหยิบไว้ก่อน
ปิดประตูได้ไหมเนี่ย
หยิบไว้ตีหัวไก่
เฮ้ยปิดประตูหน่อยดิออฟ ปิดได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้มา
เฮ้ยอะไรอะเขาบอกอะไร
หยิบกระทะคลิกซ้ายที่กระทะก่อน
อย่า เขาบอกอย่าเข้าไปในโรงนาเธอไปแล้วลูกๆไปแล้วชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันจะ ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อแล้ว ขังให้เธอไว้ในโรงนา วงเล็บจากโจ
โจนี่ชื่อ
ตรงไหนอ่ะ
จะเอเฮ้ยออฟมึงเฮ้ย อะไร
อะไร
เออ
ไม่มึง เรามีวิธีการหนีผียังไงบ้างพูดหน่อยดิ ขอนี่ก่อน
ก็วิ่ง ก็วิ่ง
ฮะวิ่ง
วิ่ง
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 วิ่งอย่างเดียวอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออ การดูแลไก่เลี้ยงแบบปล่อยนั้นเป็นเรื่องยากแต่ว่าพวกมันวิ่งไปทั่วจับได้ยาก บางครั้งต้องจินตนาการตัวเองว่าเอากระทะฟาด
โอ้
ก็คือที่หยิบกระทะมาคือเอาไว้ตีไก่
อ๋อแล้วกูต้องถืออะไรบ้าง
รางน้ำริมรั้วมีรูรั่วบ่อยๆ ฉันจะต้องเติมไปลงนาแป๊บ
เออคิวตามไป
เฮ้ยมึงอยู่ไหน
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยว
มึงอยู่ไหน
เปิด
เอาลง
อยู่นี่
ชั้นล่าง
ไหนวะไอ้เหี้ย
หน้าประตูหน้าบ้านหน้าบ้านไปหน้าบ้านกันหน้าบ้านหน้าบ้าน
โอเคหน้าบ้านเนี่ย ไม่ได้อยู่ข้างบนนะไอ้เหี้ย ลอยกูไปหน้าบ้านโดนผีกัดตาย โอเค
พิษเนี่ยต้องเอายาพิษอย่างเนี้ยไปเติมที่ตรงถังฝั่งนู้นเรามาทางนี้
เอากูเก็บมาอันนึงอ่ะกูเก็บมาแล้ว
นี่เหมือนกันวะ
เออมันถือ
เหมือนกันวะคิว
เมาส์กลางคือทิ้งเมาส์กลาง
ฮะ
เหมือนกันไหม
ทิ้ง
มันกันคืออะไร
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อมึงแกล้งเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไม่อะไร ไม่มี
ทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้แกล้ง
เอาให้มันตีเหี้ยอะไรมึงตะเกีย
ไม่รู้ ผี
เสียงเหี้ยเอ้ยไอ้ออฟมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่
ออก
อยู่
ไหน
มาออกมา
ข้างนอก
มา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 
อยู่ข้างนอกแล้ว
อยู่ข้างนอกเลยไง คืออะไรอ่ะรถเข็นเหรอ
คิดถึงเงินที่เราจะได้สิกูแบงค์พันเอาไว้เข็นมันกลับขึ้นรถ
ผีเหรอ
อืม
โอ้ยเหี้ยใครจะกล้ายกมัน
ไปแล
อะไรอะไรอะไร
้วไปแล้ว
อะไรอะไรเหี้ยอะไร
วิ่งคนแรกเลยไอ้สัตว์เลย
รถเลยโอเคกูจะวิ่งขึ้นรถก่อนเลย
เดี๋ยวกูหาไอ้นี่ก่อนตุ๊กตาไว้ชุบก่อน
เอามึงยังไม่มีไงเนี่ย
เออไม่มี
ไอ้เหี้ยไอ้
มันจะไปมีของดีๆแบบนั้นเหรอคิวเว้ย
มึงอยู่ไหนรถ
ไอ้กู
คิวแพนิค
กูขึ้นรถ
ไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
กูขึ้นรถ
กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ
รถ
Still need to check the place out.
เฮ้ย อะไรคุณยังจำ
There's more to do here.
มีอะไรอ่ะไอ้สัตว์ปล่อยกูกูจะขึ้นรถ
ไม่เราบอสเราไม่
The monster looks strong. Maybe there's a way to weaken her.
อะไรอ่ะ อาจจะเป็นโอ้ เปิดเลยอ่ะ เฮ้ยเสียง
แต่เราขอสำรวจก่อนปะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้โอมในบ้านอะไอ้เหี้ย ผี
ใช่ปะ ใช่เหรอมาแล้วเหรอ
เออ
ใช่เลย
เอ้ยเหี้ยผีตะแกะ
ไม่ใช่
ใช่
ดูใหม่
ไม่ใช่แพนิคไอ้
แฮ่แฮ่แฮ่เลย ซ้ายมือเข้าไปดิ เป็นไรกูจะวิ่งขึ้นรถก่อนเลย
ขึ้นรถขึ้นไม่ได้อันนี้มันเป็นห้องใช่ไหม
เฮ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยเว้ย
เฮ้ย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 
ไปไปเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
กูโดนแล้ว
ไอ้โอมวิ่ง ฮะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยเหี้ยอะไร
เอาออฟออฟตายออฟตายเหรอ
ช่วยเหี้ยอะไร
สี่คนแรก <laughs> มันมายังไงอะกูยังไม่เปิดเนี่ย
เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
กลายเป็นตัวอะไร
<laughs>
กลายเป็นคนอะ ก้มพื้นแต่ไม่เหี้ยอีกเงยหน้าขึ้นมา
ใช่เหรอ กูใกล้ตายแล้วเพื่อน
ทำไงอ่ะ
มึงทิ้งของก่อนทิ้งของก่อนกดเมาส์กลางเออ แล้วมันอยู่ไหนอะ
เนี่ย กูทิ้ง ตุ๊กตามันทิ้งไงอ่ะ
Let's go
โอ้ยเหี้ยไม่เห็นผีอะไรแก
ไม่
มันต้องมีวิธีการฮิวเพื่อนมึง เอาพิษฮิวได้ป่าวะไอ้เหี้ย พิษนี่ทำไอ้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ตีไก่ไว้ดิตีไก่ไว้ล่อมันมันจะออกมากินไก่
ปอบอ่ะ
เออมันปอบ
อุ้ยเหี้ยมึงห้อยเหี้ยงั้นน้องแดงน้องแดง
ตีไก่ดิวิ่งไล่ไก่ตีมัน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่หน้าเราเนี่ยเห็นปะตรงแดงน้องแดงน้องแดงน้องแดงอยู่น่ะ เฮ้ยออฟจีนดิอย่าเพิ่งดันกู
เอาตีไก่ตีไก่ไปล่อมันถือไก่ไว้ถือไก่ไว้แล้วมัน
เอาเหี้ยอะไรตีอะตีอะ
เออมันมีกระมึงมีนี่นี่กระทะนี่ตีมันครั้งเดียวแล้วมันก็นี้
ไม่มี
มีอยู่ในตัวมึงอะมึงดูซ้ายบน
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีกระทะ
สายบนมีแต่รูปปั้น
วิ่งไปเอาในบ้านมา
โอ้โห แม่มึง
เออวิ่งวิ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งเข้าไปแล้วทางขวามันเป็นห้องครัว
ตายคิวภารกิจไอ้เหี้ย
เออ กลัวอะไร
ไอ้สัตว์เอ้ยอ๋อมึ
กลัวอะไร กูส่องไปให้
เฮ้ย เออตี
งส่องเหี้ยมึงส่องพื้นด้วยนะบอกส่องไฟ
นี่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเลี้ยวขวาวิ่งออกมาเลยวิ่งไปเลี้ยวขวาออกมาเลย
ไปคิว
วิ่ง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 
ไป
กดเทียอะไรเก็บกดเทียอะไรเก็บ
นั่นเห็นไหมน่ะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายที่ไก่มันจะตีมันจะ
มาเลย อุ้ยนู่นมันอยู่โอ้ยไม่ใช่นั่นรถเข็น ไก่อยู่นิ่งๆดิเหี้ย อุ้ย อ๋อมันตีไก่ ไงต่ออ่ะ เอ้ย
ถือไก่อ่ะ
ไก่กูมีกูตวงอ่ะ
ไม่ตบมึงมันจะไม่ตบมึง
คืออะไรมันจะไม่ตบกู
โอเค โอเคโอเคโอเคไปไป
คืออะไรมันจะไม่ตบกู
มัน ก็มันจะไม่กินมึงมันจะสนใจไก่เอองี้ดีกว่า
อ๋อ มันจะเอาไก่ที่มือกูไปกินใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงได้ไก่ยัง
ไม่
เอามาเอา
กูถือไว้แล้ว
เฮ้ย ไปแล้ว 4 คูณ 100พี่4 คูณ
วิ่ง วิ่ง ถือไก่ถือไก่ถือไก่ให้กูถือไก่ให้กูไอ้เฮ้ย
100 อ๋อมานี่มานี่มึงอยู่ไหนเอาอีกสตีนไว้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 
ไม่มึงต้องถือไก่ให้กู
ถือไก่ให้กูคืออะไร คือกูต้องเอาไก่ไปให้มันแล้วมันจะชุบพิษไก่ไง
ถือไก่ล่อให้กู ถังน้ำอยู่หลังโรงนา
โอ้โหแล้วมึงห้อยอย่างเงี้ยนะเหี้ย
อืม
เนี่ยของมึงไปไหนออฟ มึงมีคีย์มีเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย
ใช่ปะ เนี่ยกูงงมันโผล่มาตรงนี้ได้ไง
เนี่ยมันโผล่มันขึ้นไปบนบ้านนู่น
แล้วชุบกูยังไงอ่ะคือยังไงอะจะช่วยกูยังไงดี
เออลองหาวิธีหน่อยดิ
ไม่มีตุ๊กตาลูกเทพ
ออกรีไหมรีไหม
อะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามันจะเป็นบั๊กหรืออะไรทำไมมึงหัวห้อยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่กูบาดเจ็บ
แล้วมันไม่มีที่หิวอ่ะทำไงอ่ะ
มึงกดคีย์ซ้ายให้กูดิเผื่อตุ๊กตาช่วยอะไรกูได้
ที่ซ้ายอ่ะ
เออ
ทำเหี้ยไม่ได้เลย
ก็แปลว่าต้องไปที่สุสานเนี่ยสุสานคือเดินผ่านตรงนี้ไปเนี่ย
โอ้โห
ไปเพื่อนภารกิจ
โอ้ยเหี้ยมึงก็พูดได้ดิแต่เด้ย กูใช่ไหม
แหม ไปเลยไปเลย
เฮ้ย อะไรหนุ่ม
นั่นน่ะ
พี่เตะซะเลยนะ
มึงต้องย่อมึงต้องย่อเฮียกู
กูที่อะไรย่อ
ตื่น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 
control control control
ไม่มี control กระโดด ถือไก่อยู่ปะ
ถืออยู่ มันเดินเข้าลงนาไปอะ
เออดีแล้ว เออเออดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวให้กูอยู่ด้านในนะโอเคปะ
เฮ้ยอ๋อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ออฟเอ้ยมึงดี พึ่งผ่าไม่ได้เลย
ไม่มึงกับพึ่งผ่าไม่ได้เลย
คือมันบอกภารกิจก็
เออ ไอ้
เออเออไม่เป็นไรก็
รีบ
ไอ้สัตว์ มึงอยู่เฉยๆดิ กูกำลังดูมันอยู่ไหนเนี่ย
หันซ้ายขวาตลอด
เอ้ย
มันจะวิ่งมาเอาไก่เว้ยแล้วมันก็รีบวิ่งไปเอาครีมแค่นั้นเนี่ย
ทีมได้ยัง
ยัง
มันยังไม่
กูเห็น
เหี้ย
ไฟเลยเฮีย
มันมีผีมึงก็บอกมึง ไอ้สัตว์เอ้ยแต่มันต้องกู
กูไปได้กูไปเร็วดูตัว
มันเดินผ่านกูตะเกียนี่ไงเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไปเลยไม่เดี๋ยวมันจะวิ่งมาเอาไก่ที่มือมึง
เออแล้วมึงก็ไปตีใหม่ตีไก่ตัวใหม่แล้วมึงก็วิ่งมาใหม่
เออเออ แล้วมึงก็ไปเอาไก่มาใหม่แล้วก็ไปเอาครีมมา
ขี้กลัวเออ
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาเอาไก่ที่มือมึงถ้ามันเห็นมึงอะ
เออวิ่ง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 พี่ตูนอ่ะพี่ตูนเขาวิ่งไงวิ่งเลย
กดเฮียอะไรเก็บนะกด E
เปิดคลิกซ้ายอี
มาแล้ว อีขี้ไกลด้วยไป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 เปิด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  ไปแล้ว เฮ้ยโอ้
เย่
โอ้ปิดดิปิดปิดปิด
จับมาแล้วปิดเชี่ยอะไรเรามันวิ่งเข้ามาได้
เอาไอ้เหี้ย
แล้วไก่ในมือมึงไก่ในมือมึงอ่ะ
เออกูมี
ไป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 
เอ้ยมึงอย่านำอีกเฮ้ย
กระทะ
มึงอยู่กับกูกันดิกูไม่มีไก่
นี่เอาเราไม่เดินตามมาละเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วมาหาคิวแล้วมาหาคิว
เดี๋ยววิ่ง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 มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ไปไปไปเหี้ยลอยเหี้ยเลยลอยเหี้ยเลย
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
ขึ้น
ขึ้นไปไหนไปแล้วไปไหน
ไอ้ กูไปเอากระทะก่อนไปเอากระทะก่อนไม่มีกระทะ
ไอ้เหี้ยไก่มานี่ดิ
เชฟโรเล็กเชฟโรเล็กเชฟโรเล็ก
ต้องมีคนเก็บไข่แล้วก็เก็บอันนี้ได้เลย ใช่ปะ
ใช่ ใช่
งั้นกูเอง
ใช่กูไงกูไง
มึงเอาถือเออแต่ไก่
เออ
จริงๆมันต้องเป็นภารกิจกูไง
มึงหล่นนะ
เออเหี้ยไอ้กูไอ้หาย
เสร็จแล้วอ่ะพอมันกินสองตัวเสร็จอ่ะมันจะโมโห
เฮ้ย อ๋อไก่เดิน
นี่แหละมาดิ อุ้ยผีมา
เฮ้ย
เฮ้ยหยอก
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่มีไก่
มาเอ๊ะ เอาถือนั่นอยู่เหรอไปเอาไก่มาอันนี้อย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่ง
เอาไอ้เหี้ย
มันต้องเอาพริกมันพริกไปใส่น้ำไม่ใช่เหรอ
เออไม่ต้องเอานี้
ไม่ไม่อันนี้คือจะเปิดไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยออฟ
เปิดนี่ก่อนดิเปิดนี่
เฮ้ยมาเลย ไอ้เหี้ยไป
อุ้ยเหี้ยสะดุ้งหมด
ไอ้เหี้ย ไอ้โอ๊คว้าเฮ้ย ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลย
สัตว์
วิ่ง
กูตกใจ
ทีนี้วิ่งทีนี้วิ่งมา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 
กูตกใจ วิ่งเหี้ยอะไร
กูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ แล้วทำไมหน้าจอมึงมันยานอย่างนั้นนะ
เออมันโดนกัดแล้วมันยาอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย ไปดูเร็วไอ้เหี้ย
เออ
ไปโลกูเลย ไอ้เหี้ยมึงมีไก่ปะ
ไอคิวโดนเกือบ
มึงมีไก่
มี
ไอ้เหี้ยมันแปลงร่างได้แล้วอบ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆไปไป
ไม่เห็นกูก้มหน้าใช่ปะ
ช้าๆเอ้ยมันเห็นมันเห็น
เออมันตอน
มันกำลังตามมามันกำลังตามมาไปไปไป อย่ามองมาข้างหลัง
เฮ้ย
ไปไปเรื่อยไป ไปไปไปวิ่ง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 
โอ้ไปแล้วไอ้อบใจเย็นดิโอ้เรา
โคตรไวอะ
โอ้
โคตรไว
ฮะ
เรากูโกน
เออ
โอเคโอเค
โคตรไวอะเออโคตรไว
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ โอ้ไปต่อ
ครับครับครับเอ๊ะมองไปไหน
เฮ้ยเหี้ยไม่มีไก่เหรอ
ฮะ
ทำไงไม่มีไก่อ่ะ
วิ่ง
อืม
เอ๋เหรอ
ปกติกูวิ่งอยู่แล้วนี่
ง่าย
เป็นเอ๋เหรอ ไอ้เหี้ยวิ่งมันวิ่งแซงมึงเลยนะเว้ย เอ้ย
ๆวิ่ง
ถ้าเดาก็คือมันวิ่งมาแล้วอ่ะเฮ้ยลองไปก่อนลองไปก่อนปิดไฟปิด
วิ่งมาสวบ วิ่งมาสวบ หน้าไอ้คิวเมื่อกี้
ไอ้สัส
ลองไปก่อนลองไปก่อน อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
มันทำหน้าหวีไทย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ย
คิว คิววิ่งมาวิ่งวิ่งทะลุไปแล้วเราจะทะลุไปสุสาน เราถือไก่อยู่ไม่ เราจะไปเปิดน้ำก่อนไป
เฮ้ย
ไอ้ร้อยไอ้ออฟร้อย
อะไร
เมื่อกี้ลอย
ทำมันตรงนี้ เห็นไหมต้องเปิดน้ำก่อน
อ๋อ
โอเคแล้วเราก็กลับไปที่เดิมปั๊บ
เออเอาไก่ไปชุบมันพิษนะ
เกี่ยวบอกว่าค่อยๆเดิน ไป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 วิ่ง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  กูถือยาพิษแล้วกูถือยาพิษแล้ววิ่งวิ่งวิ่งทางนี้ทางนี้ทางกูดิมาทางกูดิ
วิ่งทางไหนเอ้าทางไหนทางไหน ทางไหนเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่รู้
โอ้ยวิ่งออกไปแล้วไม่วิ่งออกไปแล้ว
เอ๋ไก่ชื่อเอ๋เฮ้ย
เออ
หลังกู
มาแล้วตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วเพื่อน
หลังกู
แล้วมึงเข้ามาทำไม
แล้วปล่อยกูมาคนเดียว
เออไอคิวแม่งวิ่งเข้าโรงอันนี้เฉยเลยยาพิษ
นี่ไหน อยู่ไหนเพื่อนอ๋อเฮ้ย
ถือไก่ถือไก่ล่อให้กูหน่อยถือไก่ล่อให้กูหน่อย
เออ มันเอาไก่กูไปแล้วเพื่อน
วิ่งหาไก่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 เร็ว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 
เออวิ่งอยู่ มีไก่อยู่
ไม่ทันตายนะไม่ทันตายนะไม่ทันตายนะ
ตายละ
ถือไว้ถือล่อหลังไว้ถือล่อหลังไว้เดี๋ยวกูหาอีกตัว
เออ นี่อีกตัวอยู่นี่
ไหน
ออฟ
เออเอาไก่
กล่องเดียวพอปะ
เอออันเดียวพอไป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 วิ่งวิ่งวิ่งหาไก่ตัวมึงหาไก่ตัวล่อไว้หาไก่ตัวล่อไว้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาคิวคิวคิวเร็วเร็วเร็ว
ถือล่อให้มันถือล่อให้มัน เออชุบไปแล้ว
เฮ้ยเฮีย
ทำไมอ่ะ
มาข้างหลัง
ตกใจอีกสัส
มาข้างหลังไอคิว
เสร็จแล้วกูต้องเอาป้อนให้มันด้วย ถือไก่ไว้พอ
หาไก่
อะไร
ขอให้
หาไก่
เอาเฮีย
มีไก่
หาไก่
อะไรให้เอาไก่สัตว์เอาป้อนเฮียอะไรเดี๋ยว ล่าสุดมันอยู่ในโรงนา
นี่ถือเปลี่ยนกับกูถือเปลี่ยนกับกูเออเดี๋ยวนี่เอานี่ไป
เฮ้ยอะไรอะโอ้สวยอะ
เดี๋ยว ไก่จุ่มพิษไก่จุ่มพิษ
ไก่พิษ
สีมันสวยจังวะ อันนี้คือเอาไปให้มันแดกเอาไปให้มันกินเลยใช่ไหม
เอาให้มันแดกเอาไปให้มันแดกเอาให้มัน
แล้วพิษนี่ต้องไปเพิ่มปะ
พิษนี่เดี๋ยวกูนี่เอาไปเพิ่มอ่ะ
เออมึงถือพิษมาเดี๋ยวกูถือไก่พิษไป
ถ้ากูเล่นด้วยอาจจะง่ายกว่านี้นะ
มาวิ่งมาวิ่งมาคนเยอะยิ่งง่ายนะ
อืม
รอกูน้ำกูมึงยากนะ
คนเยอะปวด เอาละเออเอาละ วิ่ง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 
วิ่งไปไหนเอ้าไปไหน
วิ่งไปชุบวิ่งไปชุบพิษวิ่งไปชุบพิษมึงหาไก่มึงหาไก่ไก่อยู่
ชุบละมึงอยู่ไหนอะ
ไม่จะเอาไปชุบจะเอาไปชุบอีกรอบ คือกูจุ่มพิษไว้แล้ว เดี๋ยวกูล่อให้นะกูล่อให้แล้วมึงวิ่งไปนะ
มึงจุบพิษไหนที่มึงถืออยู่พิษปะ
ไม่พิษ
เฮ้ย มางี้มางี้
ไหน
เออ
มันวิ่งไปหามึงวิ่งไปหามึงกูไม่โดนกิน อ๋อมันกำลังเข้าไปทางลงน้ำ ได้อยู่ในบ้านปะ ตอนเนี้ย
เสียงอยู่ตรงบ้านนะ ค่อยเดินค่อยเดิน
เอ๊ะหรือบางทีเราอาจจะไม่ ดีนะเราวิ่งทางขวาเข้าทางขวาเข้าลงน้ำไป
เจนนะ
ไอ้หยุดเดินทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นละอองมันลอย อยู่ตรงนี้เลยอ๊อฟ ไม่อยู่ตรงนี้เลยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เออ เออกลับมาแล้วกลับมา มาแล้ว
เก่งจังไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
มึงเก่งจังเลยแต่กูบอกกลับมาก่อน กูไก่ให้แล้วมึงไปชุบเลยอ๊อฟ
วิ่ง มึงไม่มึงต้องมาถือที่ชุบให้ก
เออู กูกำลังวิ่งไป ไปดิมึงเดินไปดิ ว่าโดนแง้มคู่ ไม่มีไก่อ่ะอันนี้
โอ้ยเชี่ยเป็นลาง
กูเอาทิ้งไว้ก่อนเฮ้ยเราต้องเอามาทิ้งไว้เว้ยโอ๊บ
อ๋อ
เอามาทิ้งไว้
มันหาย
หายหรือ
ไก่ที่กูทิ้งไว้ในโรงพริกก็หาย
เดี๋
แล้วน้ำไม่งถังแม่งรั่ว
ยว กูรับได้ลูกดอกนึงอ่ะ
ไม่อยากจะโดน
กูรับให้ได้ดอกเดียวนะ อะไรอ่ะอ่อนล้าเกินกว่า
เอาจบ
อ้าว
โดนแดก
มันบอกว่า อ่อนแอเกินที่จะ ต่อไป
โอ้ยยาย
ต้องวางแผนใหม่เพื่อน
อ๋อ
เออ พอก่อนพอก่อนครับรอ